ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เรื่องของพระพุทธเจ้าจริงๆที่มีความสำคัญมีอยู่ ที่องค์สมเด็จพระบรมครูทรงยืนยัน ว่าสวรรค์มีจริงและก็สวรรค์เป็นที่เปิด คำว่าสวรรค์เป็นที่เปิดก็เพราะว่าสวรรค์ไม่จำกัดเฉพาะคนประเภทไหนจะไปสวรรค์ได้ นั่นหมายถึงฐานะ จะเป็นพระมหากษัตริย์ก็ดีเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็ดีก็ไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ จะเป็นมหาเศรษฐีอนุเศรษฐีก็ไปได้ จะเป็นข้าบดีหรือพ่อค้าคนยากจนเข็นใจก็ไปได้ รวมความว่าพระภิกษุสมณเณรก็ไปได้เหมือนกับนรกเหมือนกัน สวรรค์เป็นแดนเปิดแล้วก็นรกก็เป็นแดนเปิด ใครสมัครใจไปทางไหนไปได้ทางนั้น แต่ว่าสวรรค์ก็ดีนรกก็ดี ไม่เปิดเฉพาะคน ก็สงสัยเหมือนกันนะ ว่านรกเขาจะเปิดรับสัตว์เดรัจฉานหรือเปล่าก็ไม่ทราบ คือว่าสัตว์เดรัจฉานที่ต้องตกนรก ก็ยังไม่ทราบว่ามีหรือไม่มี หรืออาจจะมีแต่จำไม่ได้ก็เป็นไปได้ก็ต้องขอบอกให้ทราบ ว่าความรู้ทุกอย่างในพุทธศาสนาอาตมารู้ไม่ครบ มีความรู้เฉพาะอย่างเท่าที่พบพบพบมา และสิ่งใดที่ไม่พบก็ไม่ขอปฏิเสธ และก็ไม่ขอยืนยันว่าจะมีหรือไม่มี เป็นว่าสวรรค์เปิดตลอดคนก็รับสัตว์เดรัจฉานก็รับ เปรตก็รับ เปรตจะไปสวรรค์สวรรค์ก็รับ อยากกับมารดาของพระสารีบุตรเป็นเปรตอยู่ ไม่ได้โมทนาอานิสงส์ของพระสารีบุตรจากเปรตไปอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ต่อมาก็สัตว์เดรัจฉานก็มีโอกาสไป อย่างช้างของธรรมาคมานพ ก็ไปเกิดเป็นเอราวัณเทพบุตร แต่ช้างเชือกนี้ปรากฏประวัติเป็นแค่สร้างความดี ไม่สร้างความชั่ว อย่างที่พระราชาให้เหยียบ คนสามสิบสามคนซึ่งทำความดีช้างไม่ยอมเหยียบ นอนเฉยๆในอำเภอบอกว่าช้างกลัวตาคนตาคนมาก ให้เสื่อลำแพงคลุม ในเมื่อเสื่อลำแพงคลุมใสช้างเข้าไปให้เหยียบช้างไปถึงปั๊บจุดไม่ยอมเหยียบ เป็นว่าช้างเชือกนี้เป็นช้างที่มีบุญแล้วก็มีความฉลาด รู้จักดีรู้จักชั่วรู้จักควรไม่ควร รู้จักเว้นในสิ่งที่ควรเว้น แต่ว่าสิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือสุนัข หรือหมา ตอนนี้ชื่อว่าหมาไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ในเมื่อหมาไปได้เราเป็นคนจะไปได้ไหม บรรดาท่านพุทธบริษัทก็ลองคิดดูเราเรากับหมาใครจะเก่งกว่ากัน หมานี่ความจริงเขาเรียกกันว่าสุนัข สุนัขแปลว่าเล็บงาม เป็นภาษาบาลีสุนัข ถ้าหมาจริงๆใช้ศัพท์ภาษาสอเสือสระอา ทีนี้จริงๆแล้วเธอเป็นหมา เธอจะเป็นสุนัขด้วยเปล่าไม่ทราบ ขอเล่าประวัติความเป็นมาสักเล็กน้อย หมายความว่าคนที่จะไปดาวดึงส์และหมาที่ดาวดึงส์ตัวนี้เดิมทีเดียวเป็นคน ตายจากคนเป็นหมา ตายจากหมาเป็นเทวดา ตายจากเทวดามาเกิดเป็นลูกหญิงแพทย์สยาถูกทิ้งเจ็ดครั้ง เขาปล่อยอดข้าวมาตั้งแต่เกิด แล้วต่อมาก็ได้เมีย เป็นลูกของอนุเศรษฐี ต่อไปก็ได้เป็นมหาเศรษฐี ก็เลยสงสัยว่าท่านผู้นี้ไปนิพพานแล้วหรือยัง ถ้าไปนิพพานแล้วก็แสดงว่าหมาดีกว่าอาตมามาก อาตมาคงสู้หมาไม่ได้ โดยเฉพาะเวลานี้หมาเจ้าตัวที่พูดที่นะอาตมาก็สู้ไม่ได้อยู่แล้ว ในช่วงแรกท่านไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เราสู้ไม่ได้ เราเป็นคน อันนี้ก็ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนเพิ่งทราบว่าหมาที่มีให้มีคนสงเคราะห์ และมีความยินดีในพระอย่าตี นอกจากมีความผิดก็ตีได้ไม่มีความผิดจะวิ่งไปหาพระแสดงความยินดีในพระอย่าตี เพราะหมามีบุญจะได้ไปสวรรค์ เราก็ช่วยสงเคราะห์ให้สัตว์ไปสวรรค์ด้วยจะเป็นการดี เป็นว่าท่านผู้นี้เดิมทีเดียวเป็นคนชื่อโกตุหริกะ อยู่เมืองเมืองหนึ่ง เกิดโรคระบาดเกิดขึ้น ก็พาเมียกับพาลูกน้อยลูกน้อยเพิ่งออกได้สองสามเดือนมั้งเดือนสองเดือนตัวนี้ยังคลานไม่ได้ อุ้มมาเดินทางผ่านป่าไปเมืองหนึ่ง ในที่สุดหลายวันเข้าอาหารที่ติดมาก็หมด สามีก็บอกว่ากับภรรยาว่าลูกคนเดียวอุ้มไม่ไหวแล้ว ทิ้งเธอเถอะเธอยังสาวอยู่พี่ยังหนุ่มพี่จะสร้างให้ใหม่ ภรรยามีความรักในลูกก็ไม่ยอมปฏิบัติตามเอาลูกมาอุ้มแทนที่เอง ต่อมาตอนเย็นใกล้ค่ำวันหนึ่ง สามีหานโยบายบอกว่าเธออุ้มลูกมานานแล้วหาบเถอะ ฉันอุ้มแทนไม่เป็นไรลูกเราก็รักเสมอกันเป็นฉันเป็นพ่อเธอเป็นแม่ ภรรยาก็เชื่อ เมื่อภรรยาเชื่อก็ให้สามีอุ้มสามีก็แกล้งเดินช้าๆภรรยาก็เดินไปข้างหน้ามันก็ไกลไปหน่อย เวลาก็พลบค่ำลง ในเมื่อโกตุวนิกะเห็นสันภรรยาไปไกล ก็ลูกมาเข้าไว้ในโคนต้นไม้ เอาใบไม้กลบ ในตอนนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัท แกแถมหักคอลูกตายหรือเปล่าก็ไม่ทราบ แต่ถ้าว่าเอาใบไม้กลบนะกลบแน่แล้วก็ทิ้งเดินช้าๆให้ปัญญาเดินไปไกลแสนไกลจึงค่อยๆเดินไปทัน ตอนนี้เวลามันก็ค่ำมากแล้วไม่รู้ว่าไปไหนจะไปไหนกัน ภรรยาถามว่าลูกไปไหนเธอก็รับตามความเป็นจริง ว่าทิ้งไว้ที่โคนไม้โน้น ภรรยาเสียใจกลับเดินย้อนมาใหม่มาหาลูกมันก็ค่ำแสนค่ำหาไม่พบ ผลที่สุดก็ต่างคนต่างเดินก็ตามกันไป พอโผล่มาถึงเมืองอีกเมืองหนึ่ง อาศัยความหิวโหยมาสองสามวันมันจะเดินไม่ไหวอยู่แล้ว เห็นบ้านหลังใหญ่ๆสวยๆมีคนมาก ก็คิดว่าบ้านนี้คงจะมีอาหาร สองคนยังเข้าไปในบ้านคลานก็ไปหาเจ้าของบ้านขออาหารกิน ท่านก็หาบดีเวลานั้นท่านกำลังกินข้าวอยู่ เวลากินข้าวก็มีสุนัขตัวหนึ่งซึ่งเป็นสุนัขตัวเมีย ท่านเลี้ยงไว้ท่านกินบ้างท่านก็แบ่งให้สุนัขกินบ้างข้าวที่สุนัขกินและหมากินตัวนี้สุนัขไม่ใช่หมา เพราะจริยาต่างกันขอเรียกว่าสุนัขคือเล็บงาม เธอดีมากเธอเป็นสุนัขแสนรู้ เธอก็กินข้าวที่มหาเศรษฐีกินก็เป็นข้าวมธุปายาสข้าวชั้นเลิศของคนสมัยนั้น เมื่อท่านเห็นสองคนเข้าไปขออาหารท่านก็สั่งให้คนใช้ไปนำอาหารมาให้สองคน เมื่อเวลาเขานำอาหารมาให้ภรรยามีความรักสามีมากก็ยังไม่กิน ให้สามีกินก่อน สามีก็แสนดีหม่ำซะจนทั้งไม่เหลือ ภรรยาถามว่าอิ่มหรือยัง สามีบอกว่ายังไม่อิ่มยังไม่พอ ภรรยาก็ส่งส่วนของตนให้อีก ความจริงเมียเขาดีจริงๆมีความรักในผัวมากยอมอดยอมหิวปล่อยสามีหรือผัวมีแรง ท่านผัวก็แสนเลว ความจริงก็น่าจะคิดถึงเมีย ว่าเมียก็หิวมาด้วยกันเหนื่อยมาด้วยกันกินคนละจานมันไม่พอก็ขอใหม่ หรือไม่เช่นนั้นถึงแม้ยังไม่พออิ่มก็ไม่เป็นไรไม่ตายแล้วมีอาหารกิน เธอไม่คิดอย่างนั้นเป็นคนเห็นแก่ตัวเกินไป กินจานส่วนที่สองเข้าไปคราวนี้มันก็ล้นนะสิ อึดอัดผลที่สุดลมก็แน่นจุกเสียดตายเวลานั้น ก่อนที่จะตายขณะที่เธอกินอาหารก็มีความรู้สึกว่าเจ้าสุนัขตัวนี้มันแสนจะดี เป็นสุนัขที่มีบุญดีกว่าเราซึ่งเป็นคน เราเป็นคนอดอดอยากแต่เจ้าสุนัขมันมีความสุขอาหารก็ดีที่อยู่ก็สบาย ข้าบดีกินอะไรมันก็กินอย่างนั้น รู้สึกว่าดีกว่าคนใช้ในบ้าน คนใช้ในบ้านก็ดีกว่าเราแต่เราเลวกว่าหมา เธอก็จิตใจผูกพันกินไปมองดูสุนัขไปมองอาหารที่ตนกินมันก็ดีไม่เท่าสุนัข กินไปจิตใจผูกพันนึกถึงสุนัขเวลาจะตายใจนึกสุนัขถึงเวลานั้นใจไม่ได้ไปทางไหน เลยไม่ต้องลงนรกเข้าท้องสุนัขไป ต่อมาเมื่อครบกำหนดกี่เดือนก็ไม่ทราบหมามันท้องกี่เดือนอาตมาก็จำไม่ได้ ก็ปรากฏว่าเจ้าสุนัขตัวนั้นคลอดออกมาเป็นตัวผู้ เป็นสุนัขแสนรู้ตัวนี้ขอเรียกสุนัขหน่อย ก็รู้ภาษาคนทุกอย่าง เว้นไว้แต่พูดเหมือนคนนะพูดไม่ได้ ฉะนั้นเวลาท่านมหาเศรษฐีจะทำอะไรใช้อะไรทำได้ทุกอย่างตามที่สุนัขสามารถจะพึงทำเวลานั้นท่านมหาเศรษฐีเวลาออกพรรษา มีพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ท่านกบดีมีความเคารพในพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์นี้มากนิมนต์มาฉันภัตตาหารเป็นประจำตลอดจนกว่าจะเข้าพรรษา มาอยู่ที่เขาใกล้ๆบ้าน ตอนเช้าท่านไปรับพระปัจเจกพุทธเจ้าพอถึงพุ่มไม้ท่านก็ไม้ตีส่งเสียงดังเป็นการไล่สัตว์ร้ายที่อยู่ในพุ่มไม้นั้น เจ้าสุนัขตัวนี้ก็จำ พอไปถึงถ้ำที่ท่านพระปัจเจกพุทธเจ้าอยู่ก็เข้าไปกราบนิมนต์ท่านมา บางวันท่านก็บดีไปไม่ได้มีธุระก็ใช้เจ้าสุนัขนี้ไปว่าเจ้าจงไปนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้ามา เจ้าสุนัขตัวนี้ไปถึงพุ่มไม้ที่ท่านมหาเศรษฐีเคยตีเคยเคยตวาด ก็ส่งเสียงเห่าฮงเฮงฮงเฮงเป็นการไล่สัตว์ที่อยู่ในนั้น พอไปถึง วิหารพระปัจเจกพุทธเจ้ามันก็หมอบก็คลานเข้าไป ส่งเสียงโหยหวนเล็กน้อยเป็นการแสดงนิมนต์ พระปัจเจกพุทธเจ้ารู้ท่าก็ตามมันมา เจ้าสุนัขก็เดินนำหน้าพอถึงทางเลี้ยวเข้าบ้านก็เลี้ยวเข้า ทำอย่างนี้เป็นปกติ บางครั้งพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านลองดูที่ว่าเจ้าสุนัขตัวนี้จะรู้จริงหรือไม่จริง ถึงทางที่เจ้าสุนัขเลี้ยวท่านไม่ยอมเลี้ยว ท่านเดินตรงไปเจ้าสุนัขก็เข้าขวางหน้า เมื่อท่านไม่ยอมกลับมันก็ดึงสายสบง ตอนนี้ลำบากถ้าสบงหลุดท่านก็อยู่ไม่ได้ เดินดึงชายสบงให้เข้าทางผลที่สุดพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ต้องตามไป ก็รวมความว่าเธอปฏิบัติอย่างนี้เธอมีความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้ามาก ถ้าจะบอกว่าเคารพด้วยก็ได้นะ ความจริงก็ต้องเคารพเพราะเห็นเจ้านายหมอบคลานเวลาไปไปถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าก็หมอบคลานเหมือนกัน ก็ส่งเสียงนิดหน่อย ลีลาคล้ายจะนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้า แสดงความเคารพ ทั้งมีความรักทั้งมีความเคารพในเมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าฉันอยู่ที่บ้านเจ้าสุนัขตัวนี้ก็ไม่ได้นั่งห่าง อยู่ใกล้ชิดตลอดเวลา ต่อมาถึงเวลาเข้าพรรษาพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านต้องกลับเขาคันธมาศ ท่านก็ลาก้าวบดีอาจจะบอกลาเจ้าสุนัขแสนรู้ด้วยก็ได้ หลังจากนั้นท่านก็เหาะไปเจ้าสุนัขมันเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเหาะไปมันคิดถึง คิดถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าก็เห่าบ้างหอนบ้างแสดงความเคารพแสดงความอาลัย เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้ารับตัวไปเจ้าสุนัขตัวนี้ขาดใจตายทันที เมื่อขาดใจตายจากความเป็นสุนัขอาศัยที่มีความเคารพความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้า อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเขาเรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐาน อาจจะถามว่าสัตว์เจริญกรรมฐานได้หรือ ก็ขอตอบว่าสุนัขตัวนี้นะเจริญกรรมฐาน ถ้าจะถามว่าเจริญกรรมฐานนั่งขัดสมาธิไม่ได้ ก็ต้องขอตอบว่ากรรมฐานไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิ กรรมฐานอยู่ที่อารมณ์ของใจ และสมาธิเป็นอารมณ์ของใจวิปัสสนาญาณเป็นอารมณ์ของใจ ร่างกายจะอยู่ท่าไหนนั้นไม่มีความสำคัญ จะนั่งก็ได้นั่งท่าไหนก็ได้ตามชอบใจ จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ แต่ว่าข้อสำคัญมีว่าให้จิตใจจับอยู่กับอารมณ์กรรมฐานที่เราต้องการ อย่างเจ้าสุนัขตัวนี้จิตใจจับจดจ่อที่ในพระปัจเจกพุทธเจ้า จะเห็นว่าแกนึกถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นปกติ ที่ถามว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าไม่ใช่สัมมาสัมพุทธเจ้าทำไมจะเรียกว่าพุทธานุสติ ก็ต้องขอตอบว่าเขาเรียกกันว่าอะไรนะ เขาเรียกพระปัจเจกพุทธเจ้าพุทธะใช่ไหม ปัจเจกพุทธะใช่ไหม ปัจเจกพุทธเจ้าก็คือพระเจ้าองค์หนึ่ง แต่ว่าไม่มีจิตไม่มีหน้าที่สอนตรงกับบรรดาท่านพุทธบริษัท บรรลุเองโดยไม่ต้องมีครูสอนเหมือนพระพุทธเจ้า แต่ว่าใครสนใจในธรรมไปบอกท่านก็ไปแต่ถ้าไม่เดินไปช่วยสอน ใครไปหาท่านท่านท่านช่วยถ้ามีความจำเป็นท่านก็ไปหาเหมือนกัน แต่ไม่ใช่สาธารณะทั่วไปเหมือนพระพุทธเจ้า ฉะนั้นการที่สุนัขนึกถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าจึงเป็นพุทธานุสติ แต่ว่าสุนัขตัวนี้มีความเคารพในพระปัจเจกพุทธเจ้าไม่ใช่นึกถึงอย่างเดียว มีความเคารพด้วยรักด้วยปฏิบัติเพื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าด้วย มีกำลังสูงมาก ฉะนั้นเมื่อเธอตายจากความเป็นสุนัขก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีนามว่าโคศกเทพบุตร โคสกะแปลว่าเกิดก้อง ถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็แปลว่าเทวดาที่มีเสียงดัง พูดตามปกติธรรมดาธรรมดาเสียงเบาๆดังไปหกสิบโยชน์ ถ้าพูดเต็มเสียงดังก้องทั่วดาวดึงส์ อันนี้เป็นผลของการส่งเสียง นิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าส่งเสียงขับไล่ศัตรูที่จะมีระหว่างทางให้แก่พระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วก็ส่งเสียงแสดงความเคารพรักอะไรในพระปัจเจกพุทธเจ้าที่เหาะไป เมื่อบทบุญบารมีจากความเป็นเทวดาก็จุติมาเป็นคน กรรมที่ทิ้งลูกเข้ามาสนอง เข้าไปเกิดเป็นลูกหญิงแพทย์สยาคือโสเพณี โสเพณีเวลานั้นเขามีตระกูลเขามีศักดิ์ศรี แต่เขาไม่ต้องการลูกผู้ชาย เมื่อเกิดเป็นลูกผู้ชายมาเขาไม่ต้องการไอ้กรรมที่ทิ้งลูกเขาก็เลยนำไปทิ้งไว้ในป่าเอาใบไม้กลบ แต่ได้ว่าบุญรักษา และต่อมาในการต่อมาท่านมหาเศรษฐีก็นำมาเลี้ยง ท่านมหาเศรษฐีก็มีลูกคนหนึ่งอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่ต่อมามีโหรพยากรณ์ว่าคนเกิดวันนี้ จะเป็นมหาเศรษฐีในวันหน้าต่อไป ท่านมหาเศรษฐีก็ให้ไปดูลูกชายว่าเมียคลอดบุตรหรือยังก็ปรากฏว่ายัง เมื่อทราบว่าหญิงคนนี้คลอดบุตรแล้วก็เขาไปทิ้งก็จะให้นำมาเลี้ยง ต่อมาจากกรรมที่ทิ้งลูกเป็นเหตุให้เขาทอดทิ้งเพื่อให้ตายเจ็ดครั้งเวลาน้อยขอเล่าละลัดเรื่องใหญ่เขามีแล้ว ว่าทิ้งเจ็ดครั้งไม่ตายแต่ในที่สุดลูกชายของมหาเศรษฐีเองตายแทน ต่อมาเขาใช้ไปเพื่อฆ่าในบ้านฆ่า ไปบ้านสวย ก็ไปพักบ้านอนุเศรษฐีหลับ ลูกสาวอนุเศรษฐีย่องมาดูเห็นห่อผ้า ทราบว่าชื่อว่าโคศกก็เกิดความรัก เขาเขียนจดหมายไปให้ปลายทางข้าก็ไม่ทราบอ่านไม่ออก เขาสั่งให้ข้ายังนำจดหมายมาจึงแปลงสารที่ใหม่ ว่าคนนี้ถึงเมื่อไรให้ต้อนรับทันทีให้แต่งงานกับลูกสาวมาอนุเศรษฐี และจัดการระวังป้องกันเป็นอย่างดีเมื่อถึงปลายทางเขาก็ทำอย่างนั้น ในที่สุดพ่อเลี้ยงซึ่งเป็นมหาเศรษฐีตายเธอได้เป็นมหาเศรษฐี นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทต้นท้ายรัดมาก ก็เพื่อจะทราบว่าคนเราเกิดมากฎของกรรมทั้งสองในการย่อมให้ผล ด้วยกรรมที่ทิ้งคนของโคศก ต้องถูกทอดทิ้ง แต่บังเอิญไม่ตายก็เพราะอาศัยที่ตนเคยทำบุญมา ได้กับการมีความเคารพในพระปัจเจกพุทธเจ้าช่วยเหลือท่าน และก็ผลที่เคยสร้างเจดีย์ร่วมกับสร้างเจดีย์และเป็นธาตุที่ปฏิบัติพระเจดีย์พระของพระปัจเจกพุทธเจ้าที่เขาฝังพระธาตุในการก่อนต้องอีกเรื่องหนึ่ง เป็นผลให้เธอได้เป็นมหาเศรษฐีต่อมาในชาตินี้นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย คนเกิดมาในชาตินี้รับผลของกรรมสองอย่าง เวลาใดที่กรรมเป็นกุศลให้ผลเวลานั้นก็มีความสุข เวลาใดผลที่เป็นอกุศลในชาติก่อนให้ผลเวลานั้นก็มีความทุกข์ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพึงทำใจสบาย เราเกิดมาพบศาสนาขององค์สมเด็จพระชินสีห์ ท่านสอนให้รู้จักให้ทานเราให้ ท่านสอนจากเรารู้จักรักษาศีลรักษา ท่านสอนให้เรารู้จักภาวนาเราภาวนาทำทุกอย่างตามที่พระเจ้าทรงประสงค์ อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทอย่างต่ำเราไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ อย่างกลางเราไปพรหมได้สวรรค์นี่ไม่จำกัดนะญาติโยมพุทธบริษัท อาจจะเป็นสวรรค์ชั้นไหนก็ได้สวรรค์อากาศเทวดาจริงๆมีหกชั้น อย่างกลางไปพรหมได้อย่างดีที่สุดปณิพานได้อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี